เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง อาหารปลานะครับ เป็นหนอนแดง แช่แข็งนะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ที่เป็นยี่ห้อตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปปลาหมอสีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ สำหรับหลักการเลือกหนอนแดงนะครับ แช่แข็งก็คือแน่นอนครับว่ามันเป็นของที่แช่ฟรีซเลยนะครับ แช่แข็งเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก ที่มันเป็นเม็ดสีแดงๆเข้มๆเลยนะครับ บางร้านเนี่ยเขาจะใส่ตู้แช่แข็งตู้ใหญ่ๆไว้ข้างนอกนะครับ เราก็สามารถเลือกหยิบเองได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอเม็ดที่มันเป็นแบบสีออกค้ำๆหน่อยนะครับ ก็คือ มันเกิดการ defrost มาแล้วนะครับ ก็คือมันเขาเรียกว่าถูกจัดเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมครับ อาจจะเป็น เกี่ยวกับระยะทางการขนส่งระยะเวลาการนำแช่แข็งอะไรก็ตาม มันก็คือก็คือสรุปง่ายๆคือมันละลายแล้วนะครับ แล้วเอากลับมาแช่แข็งนะครับ ก็คือหนอนแดงเนี่ยมันจะเสื่อมคุณภาพแล้วมันจะกลายเป็นเป็นสีดำๆนะครับ เวลาเราแกะละลายออกมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีดำๆนะครับ แล้วมันจะทำให้น้ำเสียไวมาก ปกติหนอนแดงแบบนี้มันจะเหม็นคาว มีคาวอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะดึงดูดปลาให้มากินนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเสียเป็นเป็นสีดำๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นคาวที่แรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เวลาใส่ไปปลาไม่กินเนี่ยน้ำก็จะเสียไวนะครับ แต่ถ้าถ้าสมมุติปลามันกินนะครับ บางทีปลามันกินปลาก็ท้องอืดนะครับ เป็นโรคอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ตามมานะครับ อันนี้คือสีของหนอนแดงนะครับ ที่ปกตินะครับ มาตรฐานเลยนะครับ สีออกแดงๆนะครับ นี่นะครับคือลักษณะของหนอนแดงที่ปกตินะครับ สำหรับหนอนแดงหลักๆแล้วเนี่ยผมจะให้กินกับพวก ปลาสวยงามนะครับ ก็จะเป็นจำพวกนะครับปลาทองนะครับ แล้วก็ปลาหมอสี แล้วก็พวกปลาตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็นพวกปลากาแดงครับ แล้วก็ ปลาสายน้ำผึ้งนะครับ หนอนแดงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ ใช้บำรุงพ่อแม่พันธุ์ได้แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ปลาตัวเมียเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้มีไข่ไวๆเนี่ย ผมจะอัดด้วยหนอนแดงให้อาทิตย์อย่างน้อย สองมื้อนะครับสองมื้อต่ออาทิตย์นะครับ แล้วปลาตัวเมียเนี่ยมันจะมีไข่ ค่อนข้างไวนะครับ ถ้าเกิดปลาเนี่ยมันพร้อมที่เจริญพันธุ์ก็คืออายุ สามถึงสี่ เดือนเนี่ย เราอัดหนอนแดงสัก อาทิตย์ละสองครั้งสักสองเดือนเนี่ยปลามันก็จะเริ่มมีไข่สมบูรณ์นะครับสำหรับตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ยไม่จำเป็นเลยเพราะว่าที่ฟาร์มผมเนี่ยผมฉีดฮอร์โมนตลอดตัวผู้ถ้าเกิดมันไม่ไม่มีน้ำเชื้อพอเราฉีดฮอร์โมนไปเนี่ยโอกาสที่มันมีน้ำเชื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ระดับ ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับ ชุดนี้เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีน้ำเชื้อก็คือ ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดเรารีดดูแล้วก่อนที่จะฉีดฮอร์โมนว่าปลามีน้ำเชื้อนะครับเวลาเราฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีน้ำเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าเลยนะครับตู้นี้จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตู้เมื่อกี้จะเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวพากลับไปดูตู้ตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวเมียนะครับ ตัวเมียเนี่ยบางคนเข้าใจผิดนะครับว่าถ้าสมมติมันไม่มีไข่เนี่ยเราไปฉีดฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้มีไข่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ปลาที่จะฉีดฮอร์โมนเพื่อทำให้มันไข่ได้ง่ายขึ้นเนี่ยจะต้องมีไข่มาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าปลาไม่มีไข่นะไม่มีทางที่ปลาจะสร้างไข่ได้ภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงหลังจากการฉีดฮอร์โมนนะครับ จะไม่เหมือนน้ำเชื้อตัวผู้นะครับ น้ำเชื้อตัวผู้เนี่ยถ้าปลาไม่มีน้ำเชื้อเนี่ยเราฉีดโอกาสที่จะมีน้ำเชื้อเนี่ยห้าสิบต่อห้าสิบ แต่ถ้ารีดดูแล้วว่ามีน้ำเชื้อฉีดไปแล้วจะมีน้ำเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งเท่า แต่ตัวเมียไม่ใช่นะครับ ตัวเมียจะต้องรอให้ปลาท้องแก่มีไข่ก่อนนะครับ เราถึงจะฉีดเพื่อเร่งไข่มันได้นะครับ หรือใช้สำหรับเพาะนอกฤดูกาลครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้ก็ให้กินหนอนแดงอาทิตย์ละสองครั้งนะครับ เพศนะครับ เริ่มจะมีสีชมพูแล้วนะครับ บวมนูนแล้วนะครับ ท้องเริ่มนิ่มๆแล้ว อีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเพาะได้อีกรอบนะครับ ตัวนี้เคยเพาะมาสองครั้งแล้วนะครับ หนอนแดงเนี่ยจะเหมาะสำหรับปลาที่มีไซส์ขนาดประมาณขนาดนี้เลยนะครับ อายุประมาณสัก ยี่สิบห้า วันครับ ก็เริ่มกินหนอนแดงได้แล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่เต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ บางตัวที่ตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะดูดกินเป็นเส้นๆได้เลยครับ บางตัวก็อาจจะต้องค่อยๆตอดเอานะครับ แต่เริ่มกินได้ตั้งแต่ไซส์นี้เลยนะครับ ก็ใช้เลี้ยง ลูกปลาทองดีนะครับ ปลาหมอสีก็ดีนะครับ ลูกปลากัดก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าปลามันจะเริ่มลงมา ตอดก้มกินแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาพวกนี้นะครับ ที่ขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นลูกปลาอายุ สี่สิบ วันนะครับ เราก็ให้หนอนแดงลงไปนะครับ ไอ้ไซส์นี้มันจะกินได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่กว่าอายุ ยี่สิบห้า วันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวใหญ่ๆระดับ สาม นิ้วขึ้นไปก็ จะให้กินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าด้วยนะครับ ไซส์เล็กนี้ก็กินเกือบหมดแล้วนะครับ หนอนแดงเนี่ยเป็นถือว่าเป็นอาหารที่มีชีวิตนะครับ อาหารที่มีชีวิตจำพวกหนอนแดงไรแดงหรือว่าอาร์เทเมียพวกเนี้ย ปลากินแล้วมันจะย่อยค่อนข้างไวนะครับ จะไม่ต้องกังวลเรื่องท้องอืดหรือว่าจุกตายนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะครับ จะไม่เหมือนอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดเนี่ยจะย่อยยากนะครับ ไข่ตุ๋นก็ถือว่าย่อยยากนะครับ แต่ปลาไซส์เนี้ยผมก็จะให้กิน สาม สามอย่างนะครับ ก็คือ อาหารหลักนะครับที่เป็นอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารเม็ด แล้วก็ มีไข่ตุ๋น มีไข่ตุ๋นที่เป็นอาหารรองนะครับ ส่วนหนอนแดงพวกนี้ผมจะถือว่าเป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารเสริม จะไม่ได้ให้กินทุกวันนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น อาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ไข่ตุ๋น สองอย่างนี้ต้องกินทุกวัน ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาฝาก ไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ สำคัญเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนการเลือกหนอนแดงนะครับ ต้องเลือกอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องเลือกที่มันเป็นเม็ดสีแดงๆมาเลยนะครับ แดงๆส้มๆนะครับ อย่าเลือกที่มันเป็นสีคล้ำๆมานะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ